สวัสดียามเช้าอันสดใสนะครับ ที่ARE FARM อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ วันนี้มาบรรยากาศสบายๆช่วงเช้า มาดูวัวกินหญ้าเนเปีย ซึ่งเป็นยอดหญ้าที่เราตัดเมื่อวานนี้ที่ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ซึ่งได้รับอนุเคราะห์หญ้าต้นที่แก่อายุมากกว่า 60 วัน ก็คือ 2 เดือนกว่าเกือบ 3 เดือนลำต้นจะแข็ง เราได้ทำการบดลำต้นแล้วก็ผสมอาหารข้นกินให้วัวกินอย่างอร่อย วันนี้ก็ช่วงมื้อเช้า ก็เอายอดหญ้าเนเปียที่ตัดนะครับที่เห็นนะครับช่วงลำต้นนี่ระบดเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือช่วงใบอ่อนนะครับ จะเห็นว่าวัวชอบกินมาก ซึ่งธรรมชาติของวัวเนี่ยชอบอยู่แล้วนะครับ พวกพืชหญ้าพืชสีเขียวหญ้าขน พวกนี้จะมีสารอาหารมีโปรตีนอยู่ในตัวอยู่แล้ว โดยธรรมชาติของเขาก็จะกินหญ้าเป็นอาหาร ก็เลยเอาภาพสบายๆของเช้าวันนี้ก่อนไปทำงานนะครับ เอาหญ้าเนเปียที่เราได้สับต้นแก่ ซึ่งต้นแก่ก็ให้กินตอนเย็น ตอนเช้าก็เอาส่วนของหญ้าอ่อนนะฮะยอดเขียวเนี่ยที่เห็นนะครับ จะเห็นว่ากินดีมากเลยนะครับเนี่ยสองตัวนี้ กินกันไม่ยอมเงยหน้าเลยนะครับ ซึ่งหญ้าเนเปียเป็นหญ้าที่ให้โปรตีนสูงนะโปรตีนเฉลี่ยแล้วสูงเกือบ 11% เลยนะครับ 7-11% ถ้าหญ้าอ่อนก็โปรตีนสูงนะหญ้าอายุมากไปเก็บเกี่ยวช้าไปก็โปรตีนก็จะลดลงตามลำดับ เป็นหญ้าที่ให้ปริมาณสูงต่อไร่นะครับ มากกว่า 10 ตันต่อไร่เลยนะครับ ระบบน้ำนี่ถือว่าสำคัญมากนะครับสำหรับการให้น้ำกับหญ้าเนเปีย เพราะหญ้าเนเปียเนี่ยลำต้นเขาเนี่ยจะใหญ่อวบ ดังนั้นเขาจะต้องมีการอมหรือดูดน้ำมากพอสมควรนะครับเนี่ยสังเกตดูวัวกินกันอร่อย เอาภาพสบายๆช่วงเช้านะครับ เดินเล่นดูวัวกินเนเปียนะครับ หลากหลายหญ้านะครับที่ฟาร์มของเราที่ARE FARM อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ก็มีหญ้าหลากหลายมีทั้งหญ้าแพงโกล่าหญ้ากินีสีม่วงหญ้าเนเปียนะครับ ที่ฟาร์มได้กินเยอะนี่ฮะตัวแดงสวยๆย่นๆนี่ก็กินดีนะครับ แม่เฟรมใหญ่ เจ้าหงคำใหญ่เลย นี่ก็เจ้า พ่อคุมฝูงแดงแป๊ดนะครับ เจ้าวิสกี้ VL Rojo วิสกี้ พันธุกรรมนอก อยู่กันกับ แม่นำเข้า PBF 2 ตัวนี้นะครับ เจ้า PDF นี้ ผ่านรอบที่ 3 แล้วครับ ค่อนข้างชัวร์นะครับ ท้องกับ X-ray Cloning แยกเพศนะครับ ตัวสีเทานี้นะครับ จะทำการอัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่ง อัลตราซาวด์ว่าท้องไม่ท้องให้ชัวร์นะครับ นี่เป็นหญ้าเนเปีย ในหญ้าเนเปียที่ตัดเฉพาะ ยอดอ่อนนะครับ เนี่ยรอบๆฟาร์มก็จะเป็นหญ้ากินีสีม่วงนี่ครับ ช่วงนี้ช่วงฝนหญ้าก็จะเขียว เขียวสวย ช่วงนี้ก็สร้างภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันด้วยอาหารดีๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาด lumpy skin อาหารก็เป็นส่วนสำคัญ เพื่อที่จะไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัววัว การกินดีอยู่ดี ของวัวก็สามารถที่จะป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับ lumpy skin ก็จะมากับแมลงดูดเลือดนะเป็นส่วนใหญ่ พี่น้องเกษตรกรหลายๆฟาร์มช่วงนี้ก็ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดครั้งนี้ครั้งใหญ่ นะครับตัวนี้ก็กินดีนะครับ ตัวเล็ก หญ้าโดนน้ำฝนนะนี่สูงใหญ่นะครับ ปลูก ตัดประมาณ 2-3 อาทิตย์นี้ก็ขึ้นใหม่แล้วครับ นี่เป็นหญ้ากินนีสีม่วงนะครับปลูกไว้หน้าคอกเลยนะครับ หน้าโรงเรือน ไว้ให้ตัวเล็กได้เล็มกิน ส่วนใหญ่ก็ ตัดให้เขานะครับ มีหญ้าตัดให้เขา แล้วก็เป็นลักษณะการเลี้ยงแบบยืนโรงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยวุ่นวายนักในการบริหารจัดการนะครับ บริหารจัดการง่าย นี่เป็นหญ้าเนเปีย ยาวนะครับ หนา มีโปรตีนสูงนะครับ เป็นเนเปียปากช่องหนึ่ง เป็นเนเปียปากช่องหนึ่ง ต้นกำเนิดก็มาจากถิ่นแอฟริกา ทนแดดทนแล้ง ทนฝนนะครับ เทคนิคก็ช่วงแล้งเราก็ตัดให้ต่ำๆไว้นะครับ เพื่อให้เขาได้เลี้ยงตัว พอฝนมาเขาก็จะสูงใหญ่ นะครับ ก็นำภาพบรรยากาศ เช้าๆมาฝากท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ